เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ร่วมกันแห่องค์กฐินรอบอุโบสถ พิธีทอดกฐินสามัคคีวัดอุทยาน ประจำปี 2566 เพื่อบูรณะหลังคากุฏิหลวงปู่เพิ่ม และบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัด ประธานกฐินในครั้งนี้ คุณอาทิตย์-คุณละเมียด ภู่กาญจนพร้อย รองประธานกฐิน คุณวีรวัฒน์-คุณราตรี วังบรรพต คุณจิรัฎฐ์-คุณธัชพร เตชะวิเชียร และเจ้าภาพกฐินทุกๆท่าน ร่วมกันถวายองค์กฐิน ณ ศาลาการเปรียญชั้น 1 วัดอุทยาน ตำบลบางขุนกอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี